เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีผู้เข้ารับ การนำเสนองานวิจัยทุกท่านนะครับ ผม อินจันทร์สอนเผ่าจากวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมบริหารธุรกิจ จะมานำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับวิจัยสถาบัน เรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในการศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ของวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมบริหารธุรกิจ ความเป็นมาของการดำเนินการ วิจัยนะครับ ก็เป็นการศึกษา กระบวนการที่ช่วยให้คนนะได้พัฒนา และเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้า และเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆของสังคม อีกทั้งเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข การจัดการศึกษา ด้านอาชีวศึกษาก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการจัดการศึกษาของประเทศ ที่มีบทบาทสำคัญในการให้การศึกษา ด้านวิชาชีพ โดยเฉพาะอาชีวศึกษาเอกชน ซึ่งมีส่วนช่วยแบ่งเบาภาระรัฐบาลในการจัดการศึกษา เนื่องจากว่าสถานศึกษาของรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถจัดการศึกษาได้อย่างเพียงพอ อันเนื่องมาจากข้อจำกัดทางด้านทรัพยากร อีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งในระบบการศึกษาที่มีบทบาทและ ความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศ เพราะว่าการ ศึกษาที่จัดเตรียมให้บุคคลมีอาชีพเป็นหลักในอนาคตน่ะ และช่วยอาชีพที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น วิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมบริหารธุรกิจก็เป็นอีกวิทยาลัยหนึ่งในกลุ่มอาชีวศึกษาเอกชน ที่ได้จัดการเรียนการสอนอาชีวศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ซึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับนักเรียนที่กำลังจะจบในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้ปกครองที่มีความประสงค์ให้บุตรหลานเรียนทั้งสายอาชีพ จากเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยเห็นว่าการศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ศึกษาต่อ อาชีวศึกษาเอกชนณวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมบริหารธุรกิจของนักเรียน นะอาจจะเป็นประโยชน์ซึ่งสามารถนำข้อ ค้นพบที่ศึกษามาใช้ในการดำเนินงานและเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาในการวางแผน กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์กลยุทธ์และบริหารการจัดการของวิทยาลัย ให้มีคุณภาพและสามารถตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน รวมถึงการสร้างความพึงพอใจให้แก่นักเรียนผู้ปกครอง ชุมชน ให้มีความเจริญก้าวหน้าทางการศึกษาอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในการศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมบริหารธุรกิจ กรอบในแนวคิดในการจัดการวิจัย มันก็มีตัวแปรต้นนะครับ ก็จะเป็นเพศ อายุ สาขาวิชาที่วิทยาลัยเปิดเรียน อาชีพผู้ปกครอง รายได้ต่อเดือนของผู้ปกครอง และการพักอาศัยของนักเรียนนักศึกษา ตัวแปรตามปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ มีทั้งหมด 7 ด้าน 1 ด้านประการประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย 2 ด้านชื่อเสียงของวิทยาลัย 3 ด้านการจัดการเรียนการสอน 4 ด้านอุปกรณ์และสื่อการสอน 5 ด้านทัศนคติของผู้เรียน 6 ด้านอาจารย์ผู้สอน และ 7 ด้านพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ประชากรที่ใช้ในการวิจัยก็เป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 3 ในภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2565 จำนวนทั้งหมด 103 คน สถิติที่ใช้ในการวิจัยก็มีค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และค่าส่วนแบ่งเบนมาตรฐาน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัยนะครับ ข้อมูลที่ได้จากการวิจัยสามารถนำไปเป็นแนวทางในการปรับปรุงและพัฒนาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เพื่อการรับสมัครนักศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น จากการดำเนินการวิจัยสามารถสรุปผลการวิจัยได้ดังนี้นะครับ ผู้ประเมินจำแนกตามเพศนะครับ เพศชายจำนวน 44 คน คิดเป็นร้อยละ 64.71 เพศหญิงจำนวน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 35.29 แยกตามอายุนะครับ ระหว่าง 15 ถึง 18 ปีจำนวน 39 คน คิดเป็นร้อยละ 57.35 อายุระหว่าง 19 ถึง 22 ปีจำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละ 42.65 ถ้าจำแนกตามสาขาที่นักเรียนเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขายานยนต์จำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 41.18 สาขาไฟฟ้ากำลัง จำนวน 7 คนคิดเป็นร้อยละ 10.29 สาขาการบัญชีจำนวน 10 คนคิดเป็นร้อยละ 14.71 สาขาดิจิทัลกราฟิกจำนวน 19 คนคิดเป็นร้อยละ 27.94 สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล จำนวน 4 คนคิดเป็นร้อยละ 5.88 แยกตามอาชีพของผู้ปกครอง ก็เป็นรับราชการจำนวน 2 คนคิดเป็นร้อยละ 2.94 ผู้ปกครองทำงานบริษัทเอกชนจำนวน 30 คนคิดเป็นร้อยละ 44.12 และ การมีกิจการส่วนตัวก็ประมาณ 36 คนคิดเป็นร้อยละ 52.94 แยกตามรายได้ต่อเดือนของผู้ปกครอง ต่ำกว่า 10,000 บาทจำนวน 18 คนคิดเป็นร้อยละ 26.47 รายได้ 11,000 ถึง 20,000 บาท จำนวน 37 คนคิดเป็นร้อยละ 54.41 รายได้ 21,000 ถึง 30,000 บาทจำนวน 8 คนคิดเป็นร้อยละ 11.77 รายได้มากกว่า 30,000 บาทขึ้นไปมี 5 คนคิดเป็นร้อยละ 7.35 แยกตามการพักอาศัยอยู่กับพ่อแม่จำนวน 44 คน คิดเป็นร้อยละ 64.70 ตายายจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 13.24 อยู่กับปู่กับย่าจำนวน 4 คนคิดเป็นร้อยละ 5.88 และ อาศัยอยู่กับพี่ป้าน้าอาญาตินะครับจำนวน 11 คนคิดเป็นร้อยละ 16.18 สรุปผลการวิจัยปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในภาพรวมอยู่ในระดับมาก เมื่อพิจารณาเป็นรายด้านพบว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจอยู่ในระดับมาก เรียงตามลำดับ ก็คือด้านอาจารย์ผู้สอน นะตามด้วยด้านทัศนคติของผู้เรียน ด้านการจัดการเรียนการสอนด้านการประชาสัมพันธ์ของวิทยาลัย ด้านพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และด้านอุปกรณ์และสื่อการสอน นะ และก็ด้านชื่อเสียงของวิทยาลัย ข้อเสนอแนะของผู้ตอบแบบสอบถาม 1. ควรมีการจัดการในด้านการศึกษาดูงานในหน่วยงานที่มีการผลิตและเทคโนโลยีที่นักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาอยู่ 2. อยากให้ฝ่ายวิชาการมีการชี้แจงแนะนำในกระบวนการเรียนการสอนให้มากขึ้น 3. อยากให้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงออกให้มากขึ้น ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยในครั้งต่อไปก็คือควรปรับปรุงด้านตัวแปรที่มีอิทธิพลต่อค่าเฉลี่ยที่น้อย ให้มีความดึงดูดต่อการตัดสินใจในการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงให้มากขึ้น สุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมการรับฟังการนำเสนอรายงานวิจัยที่มีข้อซักถามข้อเสนอแนะ หรือแสดงความคิดเห็นได้ซักถามนะครับ เมื่อไม่มีผู้ใดที่จะซักถามนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอ การนำการวิจัยในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการศึกษาต่อไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ